คลิปนี้ยายธรสิมาเฮ็ดวิธีการเพาะกล้าใส่ถาดสู่พี่น้องเบิง มันเป็นแบบใดมันยุ่งยากส่ำใดยายธรบ่มักหม่องนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเราเพาะกล้าใส่ถาดใช่ไหมเราต้องมาฮ่อนขี้ดินนะคะ เราต้องมาร่อนขี้ดินแบบนี้ อืมมันสิแตกต่างกันกับเพาะหว่านลงดินแห้งๆเลยเด้อพี่น้องเนี่ยนะก็จะฮ่อนเอาขี้ดินจังซี่เนาะยายธรเพาะมื้อนี้ก็เป็นข้าวเหนียวโอ้เขาข้าวญี่ปุ่นพี่น้องโอ้ยลืมแตะปากข้าวเหนียวเนาะข้าวญี่ปุ่นกาซ้ำใดวิศวกะเลยยายธรวิศวกะเลยแต่จริงๆยายธรโจยังแม่โมไม่หลายโพดบอกเออแม่เทโหลดเบิดโหลดดอกเสดอกแกหายแล้วจากนั้นยายธรก็จะคลุกข้าวข้าวญี่ปุ่นนี่ยายธรก็สิไปแช่น้ำไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเพราะว่าเป็นข้าวใหม่แล้วหลังจากมันออกหน่อน้อยๆยายธรก็สิมาคลุกใส่ขี้ดินจังซี่กับพี่น้องก็จะมีดินเราไปร่อนมาแล้วก็มีขี้งัว มีขี้งัวร่อนอีกค่ะพี่น้องคะมาผสมกันคลุกเคล้าผสมกันนะคะที่จริงอัตราที่ดีเด้อพี่น้องเด้อข้าวถ้วยหนึ่ง ข้าวข้าวปลูกถ้วยหนึ่งกับดินดินผสมน่ะสี่ถ้วยมันสิพอดีกันเป๊ะเลยแต่วันนี้เฮ็ดได้ตามใจสันตามสบายยายธรเลยค่ะพี่น้องคะแล้วก็เราต้องมีที่เพาะถาดเด้เออเราต้องมีถาดจังซี่ค่ะพี่น้องหลังจากลูบลูบเรียบๆแล้วแล้วเราก็จะมาเรียงอืมเรียงไว้ ต่อๆกันจังซี่เด้อค่ะเบ้อเว้าพื้นมันก็ง่ายคนละอย่างมันก็ยากคนละอย่างกับอันเฮาหว่านลงขี้ดินเลยเนาะพี่น้องหว่านลงขี้ดินยายธรตีเป็นแปลงแล้วก็เอาเม็ดข้าวนี่หว่านลงโลดแต่ว่าอันนี้เราก็ต้องลงทุนที่ถาดแต่ว่าถาดนี่ก็โอ้หลายอายุแล้วค่ะพี่น้องคะนี่นะนะคะเราก็กวดดินที่มีเม็ดข้าวอยู่ในดินที่เราคลุกแล้วเนี่ยนะไปใส่แล้วแล้วก็กวดค่ะพี่น้องลูบออกจังซี่ค่ะพี่น้องให้เรียบเสมอนะคะหลังจากนั้นก็เอาไปเรียงต่อกันจังซั่นค่ะพี่น้องเอาไปเรียงต่อๆกันเลยเฮ็ดหลายสังวาสค่ะยังว่าพองว่านลงดินพองว่านสาดเอาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนำนี่ล่ะครับเพราะว่าเป็นข้าวญี่ปุ่นเนาะ ครั้งเที่ยที่สองเด้อนี่เด้อที่ยายธรสิปลูกข้าวญี่ปุ่นพี่น้องเที่ยหนึ่งแล้วหลาบตายแล้วบ่ไหวบ่ผ่านบ่ผ่านได้แนวข้าวปลูกบ่ดีอันนี้จักดีบ่ดีถ้าเบิ่งแต่ว่ายายธรผสมอยู่นี่ยายธรคิดว่าขี้ดินสิหลายกว่าเม็ดข้าวคือสิเกิดบ่ดีดอกคิดว่านะพี่น้องเด้อหาติดตามเบิ่งตอนต่อไปค่ะพี่น้องนี่นะคะดูใกล้ๆเลยนะคะแล้วก็เอาดินเนี่ย คันดีเด้อพี่น้องต้องตวงเด้อพี่น้องข้าวปลูกหนึ่งถ้วยกับดินสี่ถ้วยค่อยจะดีพอดีเลยอันนี้ยายธรวิศวกาเลยค่ะพี่น้องเบิ่งวิธีการปาดนะคะคันบ่แม่นสร้างปูนเก่านี่โอ้ยปาดเสี้ยนจังซี่บ่ได้เด้ค่ะพี่น้องคะนี่นะฟาบฟาบฟาบแบบนี้เลยนะคะนี่นะหลังจากนั้นก็โยกไปหั่นตอนนั้นเรียงต่อๆต่อๆกันอืมข้าวปลูกข้าวปลูกนี่ได้มาโลนึงค่ะพี่น้องได้มาโลนึงจะได้จักถาดวะ สิได้อยู่ประมาณสิบ สิบสองถาดสิบสามบ่เต็มซ้ำนะพี่น้องเจ้าเห็นบ่เขียวๆทั้งพุ่นอันซุ่มนั่นยายธรหว่านลงขี้ดินเลยเด้อพี่น้องข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองเกิดแล้วค่ะซุ่มนั่นแต่ว่าข้าวญี่ปุ่นก็ทำทีหลังนี่ บ่สิได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเขาโลนึงนะคะรอติดตามดูผลหลังจากนั้นก็เอาผ้าสแลนปกแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มรดเช้าเที่ยงเย็นรอเบิ่งบัดเขาเกิดเด้อค่ะเด้อ